บทุกท่านไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่วันนี้ทีมช่างพ่อพ่อเพื่อนก็มาแล้วเด้อนี่ วันนี้ก็น่าจะสูบน้ำออกจาก คลองไส้เป็ดเราเพราะว่าเมื่อวานฝนตกนะ เมื่อวานน่ะ ทั้งฝนทั้งลม นี่ตอนนี้พี่หมองกำลัง ต่อสายเครื่องอันนั้นอยู่เครื่องสูบน้ำ นี่ไอ้บอล วันนี้ก็มา เต็มเหมือนเดิม เพื่อนน่ะภาษาสั่งเพื่อนเอื้อนกันเฮ้อเพื่อนว่า <laughs> นี่ส่วนพี่โซดาก็เพื่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดึงสายให้ กำลังจะเอา ไดสูบ น้ำลงเอาน้ำออกเด้อ ปล่อยน้ำ เพราะว่าฝนมันตกเพิ่นน่ะเมื่อวานเทข้านไว้ น้ำมันเข้าไปในข้าน อืมนั่นแหละทีนี้ก็จะสูบน้ำออก ภาษาอีสานกับเป้งน้ำออก
ใส่ถังไว้ก็ได้เด้อ
ใส่ถังไว้ผสมปูน จังบ่ได้ตัก
ไหลเด้อ
นี่ ส่วนพี่ทัศน์มาก็ ลุยงานต่อเลยพุ่นนะ กำลังจะขึ้น ข้างบนเด้อวันนี้พี่ทัศน์ขาขึ้น ขึ้นที่สูงมาเนี่ยพุ่นนะขึ้นโครงหลังคาซุ้มเรา อันนี้เป็นซุ้มหลังแรกเด้อ เอฟ ซี ท่านไหนที่จะให้ตั้งตั้งซื้อซุ้มไว้ยังไงซุ้มหลังแรกเนี่ย เมียมมาใต้คอมเมนต์เด้อ อยากให้ตั้งซื้อว่าหยังซุ้มซุ้มซุ้มแรกเนี่ยไหม มันต้องมีชื่อซุ้มทุกซุ้ม อืมขึ้นไปแล้ว
เพิ่นเด้กางเกงตัวเก่าก็ได้
ปล่อยมาแล้วนี่
เราเสือมาเนี่ย
นี่ สูบน้ำออกจากไอ้ ตรงที่พ่อเพิ่นเทนั่นไว้แล้วนะ เทฐานไว้นะพี่สุดา น้ำมันซึมในพี่สุดานั่นนะแม่นบ่ซึมของบ่
ครับนี่ล่ะมันออกจะออกหมด ไปไปแต่งอันนั้นก่อนคือน่ะ ไปฮัดไปนั่น
นี่ฝั่งนี้ก็ยังมีเพราะว่าเมื่อวานฝนตกวันนี้ต้อง สูบน้ำออก
เรียบแล้ว
เบิดไป
หรือสิเอาอันนี้เมา
เดี๋ยวโง่ก็ได้ดอกมั้ง
อะไรพ่อ
เออเดี๋ยวขวดผงเอากุ้งกีไปใส่ไหมเมา ฮะ
ตัวหน่อยก็ได้มั้งพ่อ
เฮาก็ซัวเฮาอะนะมันก็บกพอดีละเมาท่านลงไปอัน นี่ข้าวเดียวเห็นบ่มันก็นั่นแล้ว ไอ้จัวเอาไม้ตัวนั้นมาพาดนี่อีก
นี่ พุ่นน่ะฝนตกมาว่าน้ำเขา
ติดกับติด
ในคลองไส้เป็ดเรา
งัดมองปากไอ้ท่อนี่กับมองข้างในมันน้ำ
เอาเดี๋ยวไปได้พ่อให้พ่อถอดจ้ะ ลงเดี๋ยวเลยลงเลย
ลงแล้วลงเลย
อุ้ย
แต่การเห็นบ่
ฝั่งนู้นก็มีพุ่นน้ำเข้าคลองไส้เป็ดเรา นี่พี่สดากำลังเตรียมสูบน้ำออกเด้อ เห็นป่ะพุ่นนะ
อันนี้ก็ออกเมาข้าวเดี๋ยวมันไม่อยู่
มันสูบได้ไวเนาะพ่อ
อืมมันไง
แมน โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับพี่ชมคลิปชมโฆษณาให้พี่นัทกับพี่เบสเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเด้อ
บ่ต้องลง